สวัสดีครับ พบกับธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ เรียนย้ำนะครับ ความหมายของคำว่าโง่กันอยู่ได้นั้น ไม่ใช่คำดูถูกเหยียดหยามแต่ต้องการฉุดกระชากความคิด ของท่านผู้ชม ที่สนใจและใฝ่ธรรมเนี่ย ให้หันมามอง ไปให้ทะลุความจริงในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ไม่ให้ติดไม่ให้ยึดอยู่กับศัพท์ภาษาพิธีกรรม และรูปแบบต่างๆที่พูดอย่างนี้เนี่ยครับมันเป็นประสบการณ์ตรงที่ ผม ได้ผ่านมาแล้ว ใช้เวลา 20 กว่าปีนะครับ ที่ ศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือนะครับของครูบาอาจารย์ทั้งฆราวาสของพระ เรียกว่า ผมเวลาจะศึกษาเรื่องอะไรเนี่ยบ้าคลั่งเอาจริงเอาจังในการศึกษานะครับ นั่งสมาธินะ แบบจริงจัง นะครับสวดมนต์1 ชั่วโมงทำวัดค่ำแล้วก็นั่งสมาธิอีก1 ชั่วโมงไม่ได้ทำคนเดียวด้วย ทำกันทั้งบ้านนะครับ ประพฤติปฏิบัติแบบนี้ มา 20 ปีนะจนลูกเติบโต นะต้องแยกไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะครับก็ ไม่ได้สวดมนต์ทุกวัน แต่ จะสวดมนต์และนั่งสมาธิกัน ทุกวันพระ แต่จนเกิดเหตุนะบางประการ ที่ทำให้ผม ตกผลึกเกิดความคิดใหม่ ก็ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการ ในการ ปฏิบัติธรรมหรือเรียกในภาษาความหมายใหม่ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆก็คือการบริหาร จิตใจของเรานั่นเองย้ำนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระองค์ท่านบอกว่าท่านทำไม่ได้อยู่สี่อย่าง ผมจะย้ำคำนี้อยู่เรื่อยเพราะมันเป็นสิ่งที่พาให้เราหลงทิศผิดทาง ข้อหนึ่งที่พระองค์ทำไม่ได้คือไม่สามารถใช้ภาษา อธิบาย สภาวะของธรรมชาติที่บังเกิดอยู่ออกมาได้ 100% ไม่ใช่อธิบายไม่ได้นะครับไม่สามารถอธิบายได้ 100% ให้ทะลุไปถึงความหมายของสิ่งนั้น ซึ่งความหมายที่ว่าเช่นผมยกตัวอย่างอยู่เรื่อยครับเวลาเราพูดถึงส้ม มันเปรี้ยว ระหว่าง ส้มธรรมดา นะกับส้มโอ หมายถึงส้มโอเปรี้ยวนะมันก็แตกต่างกันกับมะนาวก็แตกต่าง กับมะขามก็แตกต่างแต่เวลาคำอธิบายมันเปรี้ยวเหมือนกัน นะครับแต่อธิบายมันลึกไปว่ามันเปรี้ยวแตกต่างกันยังไงได้ไหมมันไม่ได้ แต่เวลาเรากินเข้าไป อันนี้แหละเรารู้เลยว่ามันแตกต่างไงไอ้ความรู้ ถึงความเปรี้ยวของส้มที่แตกต่างนั่นคือสภาวะธรรม ที่มันทะลุภาษาสมมุติเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะศึกษาธรรมะเนี่ย จะต้อง ให้ทะลุ ภาษาเข้าสู่สภาวะธรรม ให้ได้ ผมก็อยากจะเรียนว่า เราได้ยินกันมาบ่อย มากนะครับหรือเรียกว่าเป็น คำที่เราได้ยินจนเป็นปกติแล้วครับ หนทางแห่งการหลุดพ้นต้อง ศีล สมาธิ ปัญญา นะครับทีนี้ ศีลสมาธิปัญญาเมื่อตอนที่ ผมนะครับ เรียกว่าเข้ามาศึกษานะปฏิบัติธรรมเนี่ยนะโอ้โหศีล ก็ต้องถือศีลอย่างเคร่งครัดนะ ไปบวช เล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ครับ ตอนไปบวชเนี่ย บอกกับครอบครัวที่บ้านว่าจะไปบวชแต่ไม่บอกว่าบวชที่ไหน นะ จิตใจตอนนั้นมันอยากจะบวชนะ ด้านหนึ่งก็เป็น เรียกว่าเหมือนจะแก้บนแต่ไม่ใช่แก้บนนะเป็น คำที่ ผมใช้คำว่ารักษาคำพูดกับเทวดา นะ แบบนี้ บอกที่บ้านว่าไปบวช และไม่บอกว่าบวชที่ไหนนะครับ แล้วก็ไป เลยก็ไปบวช กับ หลวงตาสมหมายนะครับพระครูเมตตาเกียรติคุณ เพื่อนพาไปแล้วผมก็ไม่เคยรู้จักกับหลวงตาสมหมายมาก่อนนะครับ ที่เล่าถึงเรื่องบวชเนี่ยก็เพราะตอนที่จะสึกผมก็ไม่รู้ว่าบวชนานเท่าไหร่บวชไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะครับ ก็ไปทั้งแม่ทั้งลูกจูงมือไป บอกว่าหลวงพ่อสึกได้แล้ว <laughs> ก็โอเคก็ไปตามแล้ว นะครับก็ มานั่งที่ โรงธรรมศาลาโรงธรรมเนี่ยนะครับเพื่อจะสึก เป็นครึ่งวันนะผมสึกไม่ได้ พอทำท่าจะ สวดบทสึก น้ำตาก็ไหลพรากมาตลอดเวลาโอ้นี่ไม่ใช่เรื่องราวดราม่านะ โอ้โหกูจะออกไปทำไม นะมัน นี่อยู่แบบนี้สบายไอ้สบายที่ว่าไม่ใช่ว่ากินอยู่สบายนอนหลับสบายมันรู้สึกว่า มันชีวิตที่ใช่อ่ะ นะมันปลอดโปร่งมันอยู่มันสงบนะ ร้องไห้ น้ำตาไหลใช่ครับเนี่ย จนผ่านไปครึ่งวันนะหลวงตาก็บอกว่า สึกไปก็เป็นพระได้ ไปถือศีลห้าให้เคร่งครัด นะ แค่นั้นแหละครับก็นำพาไปสู่การสึกได้แต่เอาละสินะ พ่อแม่ครูอาจารย์บอกถือศีลห้าเคร่งครัด ผมก็ถือศีลอย่างเคร่งครัด นะแต่ว่า ลองฟังดูความหมายของคำว่าเคร่งครัดของผม ผมเนี่ยชอบกินปูไข่ผัดผงกะหรี่ นะ เวลาไปนั่งร้านอาหารทะเลเนี่ยเป็นอาหารที่ต้องสั่งแล้วผมก็มีน้องชายอยู่คน นะครับที่ไปไหนไปด้วยกับผมอยู่ด้วยกันตลอดเวลาชื่อน้องพงษ์ นะครับญาติสนิทมิตรสหายจะรู้ว่าเราเหมือนกับคู่กัน ผมก็ ไม่อยากฆ่าสัตว์แล้ว รักษาศีลแล้วโอ้โหไม่อยากเบียดเบียนสัตว์ แต่พอไปนั่งร้านอาหารก็บอกพงษ์ มึงอยากกินอะไรแพงๆไหม พงษ์ก็สั่งทันทีเลย ปูไข่ผัดผงกะหรี่ <laughs> กูไม่บาปกูไม่ได้สั่งกูไม่ได้สั่งฆ่าไอ้พงษ์เป็นคนสั่ง นะรักษาศีลได้เคร่งครัดเหมือนหลวงตาว่าแหละ โอ้โห กลับมานะนั่งสมาธินะ อยู่ๆมันจะบอกตัวเองก็ได้หรือมันมีอะไรที่ผุดขึ้นมา บอกว่าไอ้เลวนะ นี่มึงบาปเป็นสองชั้นเลยนะ แทนที่จะบาปเพราะเจตนาฆ่าของมึงเนี่ยบรรลุเป้าแล้วเนี่ยยังไปอาศัยไปยืมมือคนอื่นอีกพาคนอื่นเขาบาปไปด้วยไอ้แบบนี้ไม่ใช่เลวธรรมดานะเลวเป็นสองชั้น <laughs> ชิบหายแล้วกู นะนึกได้อะ ไม่ทำแบบนั้นนะ ปั๊บ ก็ นั่ง เวลาไปนั่งกับใครที่ไปร้านอาหารทะเลก็นึกในใจไม่มีใครจะสั่งปูไข่ผัดผงกะหรี่มั้งกูจะได้กินให้อร่อยนะ แล้วก็เหมือนกับ มันเป็นไปด้านนี้ผมคิดอะไรแล้วมันจะ มีโอกาสจะเป็นไปได้เลยมีคนสั่ง มาได้กินแล้วปูไข่ผัดผงกะหรี่ อร่อยนะครับ มาแบบเดิมอีก ก็คือ นั่งสมาธิ โธ่ มึงก็ยังเจตนาฆ่าเหมือนเดิมแม้จะนึกในใจเนี่ยนะ มันก็เป็น มโนกรรมที่คิดในการเบียดเบียนคนอื่นแล้วนะ ตกผลึกเข้าใจไปร้านอาหารทะเล เอาอะไรวะ ไม่นึกละ <coughs> มีคนสั่งเอง นะครับ มีคนสั่งเองดีใจ ได้กินปูไข่ผัดผงกะหรี่ ไม่สั่งให้ใครสั่งไม่ได้นึกในใจคนอื่นสั่งมาเอง ได้กิน สบายใจ ผลปรากฏว่ามานั่งสมาธิ แบบเดิมอีก มึงยังยินดีในการตาย ของคนอื่น นะและการตายนั้นก็เพื่อ ความอร่อยอร่อยของตัว มึงเอง ฮะแบบนี้จะเรียกว่าถือศีลเคร่งครัดได้ยังไงวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ป่า วันนั้นคือวันที่เข้าใจ คำว่าศีลอย่างลึกซึ้ง ศีลไม่มีข้อจำกัดไม่ได้อยู่ที่ศัพท์ภาษา อยู่ที่จิต อันตั้งมั่น ว่าไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ใคร เดือดร้อน ไม่ต้องไปยึดติดว่าภาษามันจะเขียนว่าอย่างไรนะ พิจารณาจิตของตัวเองที่จะไม่เบียดเบียน นี่แหละครับ กว่าจะเข้าใจเนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะ ถึงจะเข้าใจคำว่าศีลอย่างลึกซึ้ง ซึ่ง ถ้า มาเปรียบเทียบนะ กับศีลข้ออื่นๆที่เราจะต้องเข้าใจในทางเดียวกันเช่น มีการยกตัวอย่างว่ามีคนไล่ฆ่า คนมาคนหนึ่งเรานั่งอยู่ในทางสามแพร่ง นะต้องแยกซ้ายแยกขวา นะคนที่หนีตายวิ่งไปทางซ้ายนะไอ้คนจะฆ่ามันถึงถามเรา เราไม่อยากจะผิดศีลโกหกก็เลยบอกวิ่งไปทางซ้ายไอ้คนนี้ก็ตามไปฆ่าตาย มึงบาปแน่นอนมึงมีส่วนร่วมให้เขาไปฆ่ากัน แต่ถ้าโกหกว่าเฮ้ยไปทางขวา ช่วยอันนี้รอดผิดศีลโกหกไม่ผิดเพราะเจตนามันเป็นเจตนาแห่งความเมตตาเจตนาแห่งการไม่เบียดเบียนอันนี้แหละครับคือความหมายของคำว่าศีลทีนี้ก็มาถึงเรื่องสมาธิครับ นะ สมาธิเนี่ย เหมือนผมเรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่าคนที่นั่งสมาธิมา20-30 ปีเนี่ยนะครับ นะ มันจะต้อง เกิด ผล อย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นแน่นะครับตามตำราที่เขียนไว้ อันแรกก็คือการเข้าฌานนะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่หรือภาษาทางสมาธิก็จะเรียกว่านะคณิกะอุปจาระอัปปนาสมาธิอย่างนี้เป็นต้นความนิ่งสงบมันก็มี อันที่สองนะครับเวลาจิตมันสงบเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่านิมิตขึ้น นะครับนิมิตที่เห็นเหมือนฝันแต่ยังรู้สึกตัวแบบเคลิ้มเคลิ้มแต่เรารู้ว่าเรารู้สึกตัวหรือนิมิตที่ตาเห็นเลยนะครับเอาภาษาธรรมดาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับโหนั่งสมาธิ 20-30 ปีทำไมที่เรียกว่าเป็นปกติมันทำซ้ำทำซ้อนเรียกภาษาพระที่ว่าชำนาญเป็นวาสีนะครับนั่งสมาธิ 3-4-5 นาทีก็ปึ้งแล้วอะไรแบบนั้นนะครับ ที่ผมเรียนแบบนี้ก็คือนี่ก็คือความเข้าใจผิด ของคำ หมายของคำว่าศีลสมาธิปัญญาที่ผม ได้เข้าใจมาก่อนนั่นนี่อ๋อ เนี่ยได้สิ่งเหล่านี้โอ้ตอนมี เรียกว่านิมิตครั้งแรกเนี่ย จนนะผมเรียนท่านผู้ชมได้นะเห็นหวยบอกหวยถูกนี่นะ เห็นเทวดาเห็นโน่นเห็นนี่เห็นแม่ตัวเองที่ตายไปแล้วมีพูดคุยได้รับรู้สื่อสารอะไรแบบนี้นะ ซึ่งทุกครั้งเวลาผมเจอสิ่งนี้ผมก็จะไปกราบหลวงตาสมหมายท่านก็จะสอนว่าอะไรเป็นอะไร แต่คำสอนอันหนึ่งที่น่าจะสอนแล้วเมื่อก่อนไม่เข้าใจก็คือว่า เห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นนั้นไม่จริง เห็นจริงคืออะไรก็คืออาการที่เกิดขึ้นจากสมาธิด้วยฤทธิ์อำนาจของจิตแต่สิ่งที่เห็นมันไม่จริง เราก็เห็นไม่จริงไงเห็นจริงแต่วันนี้เราเข้าใจแล้ว เข้าใจว่าสิ่งที่เห็นไม่จริงมันแปลว่ามันก็แปลว่าทุกอย่างมันไม่มีอยู่จริงไม่ว่ามันเห็นอะไรไม่ว่าจะเห็นในสมาธิหรือเห็นบนตาเนื้อเห็นอย่างโน้นอย่างนี้ไอ้สิ่งที่เห็นมันไม่มีอะไรจริงสักอย่างเลย นะครับ มันเป็นสิ่งที่ก่อรูปมาระยะหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นแบบนั้นเราก็ปฏิบัติสมาธิไปอย่างนี้ครับโดยหวังว่า วันหนึ่งมันจะเกิดปัญญาขึ้นภายใน นะมันจะเกิดปัญญาขึ้นภายใน ที่จะทำให้เรา รู้แจ้งความจริงแล้วก็ หลุดออกจากการยึด ความเป็นตัวตนเรียกว่าหลุดพ้น นะ ผมก็ไว้ผมเข้าใจเรื่องศีลนี่มาจากสมาธิ นะมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับมันก็มีส่วนหนึ่งแต่ เอาเข้าจริงๆนะครับ สมาธิพวกนี้เนี่ยมันพาให้เราหลงทางได้หลวงตาบอกอย่าหลงอย่าหลงอย่าหลงอย่าไปบอกหวยใครอย่าโน่นอย่านี่นะมันพาหลงทางได้ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อว่า ในความหมายที่เรา เข้าใจกันวันนี้ เราจึงมาเข้าใจว่าเราต้องไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ซึ่ง ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่เราใช้ศัพท์นะ ที่ พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่สามารถอธิบายแทนค่าได้นะ ถ้าเรานั่งแล้วมันจะเกิดปัญญาปัญญาก็คือความเข้าใจที่ว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับในความเป็นจริงแล้วนะ ผมเรียนแบบนี้ว่า วันหนึ่ง ผมก็เสียบหูฟังแล้วก็เดินฟังเทศไป เดินฟังเทศฟังไปฟังไป แล้ววันนั้นมันตกผลึกบางอย่างมันเหมือนร่างกายระเบิดพูดกันแบบนี้เหมือนร่างกายระเบิดแล้วก็ รู้สึกว่า อะไรมันก็ไม่จริงทุกอย่างมันอยู่ที่ ความเป็นตัวตนของเราทั้งนั้นนะ ที่ไป ขับเคลื่อนเป็นความอยากนะวันนั้นสิ่งที่ได้ทำเป็นสิ่งแรกคือ เรียกลูกมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตานับตั้งแต่วันนี้เราจะไม่หาเงิน นะแต่ต้องทำงานมีรายได้แต่ความหมายหาเงินคือความทุรนทุรายที่จะหาเงินนะทุกร้อนหรือเราไม่เคยเบียดเบียนใครอยู่แล้วที่บ้านนะครับแต่ทุกร้อนในใจเช่นตื่นเช้าขึ้นมาต้องเล่นหุ้นต้องได้ตังค์โอ้โหหุ้นเข้าอะไรมันดูสิวุ่นวายไปหมดเราจะ เลิกนะเราจะทำงานไปตามธรรมดาของโลกได้ตังค์ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นมาแล้วสภาวะภายในบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปสภาวะภายในบางอย่างที่เปลี่ยนไปคือองค์ความรู้นะครับซึ่งองค์ความรู้นี้เนี่ย ผมก็ต้องเรียนนะครับว่า หลวงตาสมหมายสอนนะแล้วไปอ่านหนังสือพ่อแม่ครูอาจารย์นะหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวนะโอ้หลวงปู่ชอบทุกหลวงปู่ ท่านสอนถูกหมดเลยครับ แต่เราไม่เข้าใจเอง ด้วยวิธีการศัพท์ภาษาและความชำนาญ ของ พ่อแม่ครูอาจารย์ในแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย นะความจริงท่านไม่ได้สอน ให้เราเนี่ยนะ นั่งสมาธิแล้ว นะท่านก็พูดว่า นะระหว่างเรียกว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน อะไรแบบนี้ ผิดไหมไม่ผิดมันเป็นภาษาที่สอนท่านเรียนรู้มานะ แต่วันนั้นเราก็ตกผลึกว่าเฮ้ย จริงๆเนี่ยนะ พอเรา ตัวที่ทำให้ผมขมวดความคิดเข้ามาเนี่ยคือคำสอนของหลวงปู่ดูลนะครับไปดูนะครับ ก็คือ จิตเป็นพุทธะนะ ซึ่งอยากไปฟังเองในรายละเอียดเนี่ยนะครับ และท่านที่มีความสำคัญมากท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์แดง ตอนผมเห็นใหม่ๆนะผมบอกไอ้นี่บ้าหรือว่ายังไงเนี่ย นะผมยาวประกาศตัวเป็นพระอรหันต์ นะกราบขอขมานะครับ แต่ว่าผมก็เคยอ่านเจอแล้วว่าหลวงตามหาบัวเคยรับรองฆราวาสท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ทางเมืองชล นะครับผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วว่า บรรลุธรรมแล้ว ก็นั่งใกล้ครัวนะแต่ว่าลองฟังดูสิ ฟังหลังจากนั้นผมฟังอาจารย์แดงย้อนไปกลับเป็น เรียกว่าทุกคลิปตั้งแต่ตอนต้นโพสต์มาเมื่อ10 ปีก่อนตั้งแต่เริ่มต้นอะไรมันก็ฟัง แล้วก็ มาถึงมันก็เข้าใจว่าเฮ้ย ไอ้สมาธิที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้สมาธิเหมือนที่เราจินตนาการนี่หว่า นะ ความจริงก็คือการ ที่เรามีสติตั้งมั่นความหมายของคำว่ามีสติตั้งมั่นเนี่ยเราก็เริ่มกลับมาศึกษาอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเฮ้ย ก็เริ่มทำความเข้าใจสาเหตุ ของทุกข์ ทุกข์คือการเวียนว่ายตายเกิดสาเหตุของทุกข์คืออะไรวะ ก็คือกรรมที่นำพาไปเกิด กรรมที่นำพาไปเกิดมาจากอะไรก็มาจากมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม แล้วอะไรเป็นต้นทางที่ทำให้เกิดมโนกรรม นะ วจีกรรมกายกรรมก็ความคิด ไปเรื่อยๆนะแล้วอะไรที่ทำให้เกิดความคิดอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เฮ้ยพอเราตามต้นเหตุมาเป็นย่านแบบนี้ไอ้ กูรู้แล้วความคิดกูที่เกิดขึ้นตลอดเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดนนี่นั่นแล้วมาผูกเนี่ยนะ ความคิดนั้นต้องมาผูกกับอุปทานที่เป็นตัวตน ของความเป็นกูทั้งสิ้น ถ้าไม่มีอุปทานและตัวตนของความเป็นกูอีกความคิดที่จะไปก่อให้เกิดกรรมเนี่ยมันก็ไม่มีมันจะเป็นความคิดกลางๆอะไรของมันไปอะไรแบบนั้นนะความคิดมันมีนะมันมีความคิดกลางๆกับความคิดที่มาผูกความเป็นตัวตนซึ่งจะนำพาไปสู่อารมณ์ และความคิดที่นำพาไปสู่อารมณ์นั่นแหละนะคือตัวที่ก่อกรรม เฮ้ย เข้าใจอีกว่า ไอ้จิตมันมีการทำงานสองด้านเลย นะพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นขันธ์ห้ามันก็ไม่ได้พูดถึงจิตเลยเพราะในการยึดเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือมันมีรูปที่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟหรือภาษาที่ผมจะสื่อสารทุกวันให้เห็นภาพให้ชัดสำหรับคนสมัยใหม่ก็คืออะตอมที่เกาะรูปเกาะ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 มาเรื่อยๆและอีกสี่อย่างล่ะ สี่อย่างก็คือเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ เฮ้ยสี่อย่างนี้มัน เราเข้าใจ อยู่ๆก็เข้าใจขึ้นมามันคืออาการการทำงานของจิตนะแต่จริงผมฟังมาจากอาจารย์แดงก่อนแต่ตอนแรกไม่เข้าใจท่านไปเปรียบเทียบกระดาษผิวน้ำกระดาษมันอะไรแบบนี้กระดาษที่ยับเนื้อกระดาษเป็นจิตไอ้ตัวยับก็เหมือนกับผิวมันซึ่งเฮ้ย พอฟังหลวงปู่ดูลฟังหลวงตามนุษย์หลายคนหลายองค์หลวงตาสมหมาย อีนี่มันคือมันไอตัวยึดเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันไม่มีเกี่ยวอะไรกับจิตเลยนี่หว่ามันแค่อาการของจิตที่ไปยึดเอากับวัตถุที่มีแล้วก็ยึดเป็นตัวตน อีจิตมันก็อยู่ของมันแล้วพระเจ้าก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นตัวเราเสียด้วยซ้ำอ่ะมันก็เข้าใจ ก็เรียนรู้ ก็เข้าใจต่อมาอีกอ๋อ มันมีอีกอย่างหนึ่งไว้จิตเนี่ยนอกจากมันทำงานสี่อย่างนี้แล้วเนี่ยนะ มันมีด้านหนึ่งที่ทำงานที่เรียกว่าสติ นี่ไง พระเจ้าถึง มี คำสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม เฮ้ย เมื่อก่อนผมแปลกันน่าดูนะไปตีความภาษาแต่ว่านั้นอยู่ๆมันก็เข้าใจไปเลยบึ้งมาอ๋อ มันเป็นแบบนี้สติมันเป็นตัวยับยั้งฝั่งนี้ นะต้องฝึกมันไหมนะมันมีของมันอยู่แล้ว แต่การฝึกไม่ใช่ฝึกสติฝึกจิต บริหารจิต จาก ศักยภาพของจิตว่าถ้าทำอะไรซ้ำๆซากๆทำบ่อยมันก็จะเกิดความชำนาญขึ้น เว้ย เราทำแล้วมันชำนาญขึ้น ก็คือการมีสติและการมีสติคืออะไรก็คือการรู้ตัว ทำไมรู้ตัวมีสติแล้วมันดียังไงอ่ะเพราะจิตมันทำงานได้ทีละอย่างเราเข้าใจไปอีกว่าจิตมันทำงานได้ทีละอย่างพอมันมาทำการรู้ตัวมันมี สติ มันก็ไม่ไปคิดเว้ยมันทำได้อย่างเดียวเว้ย อ่ะย้อนกลับไปเข้าใจคำสอนครูบาอาจารย์หมดเลยว่าที่ท่านให้ไปนั่งดูลมหายใจท่านไม่ให้ตกภวังค์ไม่ให้เคลิ้ม ต้องอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา สร้างสติให้กลายเป็นมหาสตินะ ตรงนั้นแหละมันจะทำให้จิตเนี่ยวิวัฒนาการแต่การวิวัฒนาการมันก็มีในคำสอนโพปักขิยธรรม37ประการทำข้อแรกคืออิทธิบาทสี่ใช่ไหม ผมไม่ ฉันทะวิริยะจิตตะผมพูดวิมังสา วิมังสาคือการไตร่ตรองแต่การไตร่ตรองนี้นะมันไม่ใช่ไตร่ตรองแบบสับสนอลหม่านมันจะเกิดไตร่ตรอง ในทางธรรมและมันโป๊ะขึ้นมาพอโป๊ะเสร็จเนี่ยนะครับมันต้องนำพาไปสู่ ความเปลี่ยนแปลงภายในของเราการนำพาไปสู่ความเปลี่ยนแปลงภายในของเราคือเราลดการยึดเป็นตัวตนลงเราไม่ต้องถือศีลแล้วถ้าเรามีเมตตาต่อสรรพสัตว์เมตตาต่อคนอื่นเราก็จะมีความ เมตตาไปไม่ต้องไปคอยระวังแล้วว่าเราจะไปเบียดเบียนใครเพราะเราเมตตาแล้ว ใช่ไหมศีลสมาธิ รู้ตัวทั่วพร้อมนะ ครูบาอาจารย์ท่านไปนั่งในป่ารู้ลมหายใจรู้ตัวท่านให้อดข้าวให้หิวให้ฝึกไม่นอนไม่เอนนั่นเป็นการรู้สึกตัวหมดเดินจงกรมก็เป็นการรู้สึกตัวหมด เข้าใจแล้วถ้างั้น กูก็จะรู้สึกตัวไปตลอดเวลานะมันมีความรู้สึกตัวแบบ อะไรวะแบบ นุ่มนวลดูลมหายใจไปมีอะไรกระแทกเยอะๆทำใจไม่ได้ก็ถูมือนะบีบหมุนลูกประคำอะไรก็ว่าไป จิตมันก็กลับมาทางด้านความสงบเพราะมันสงบลงไปเรื่อยๆนะ ไอ้คำว่าสงบเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้สงบเพราะมาอยู่ในที่สงบนะเพราะจิตมันสงบจิตมันสงบเพราะมันไม่ไปยึดกับไอ้ตัวตนทั้งหลายแล้ว มันก็คลายของมันไปเรื่อยอะไรเกิดขึ้นเราก็ สบายในใจอ้าว นี่ไงศีลสมาธิปัญญา ดังนั้นนะครับความหมายที่ผมเรียนเนี่ยผมมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังว่า ถ้าเราเข้าใจศีลสมาธิปัญญา นะอย่างถูกต้องจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แหละผมคิดว่าผมเข้าใจถูกต้องแล้วจะมากจะน้อยแล้วแต่มันวิวัฒนาการตัวเองเข้าใจตัวเองนะว่ารู้ว่าอะไรเปลี่ยนแปลงญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ใกล้ชิดก็จะรู้ว่าผมเปลี่ยนแปลงไปอะไรเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าเนี่ยเอา สิ่งนี้มาถ่ายทอดเป็นประสบการณ์นะครับ ถ้าเรานะมี บุญกุศลร่วมกัน สรรพสิ่งในโลกนี้ไม่มีบังเอิญมีบุญกุศลร่วมกันและท่านได้ฟังครูบาอาจารย์มาแล้วผมอาจจะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยที่ไป สะกิดและทำให้ท่านเข้าใจ ในสิ่งที่คิดจะหลุดพ้นนะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านครับ สวัสดีครับ